เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน กระผมนายสราวุธมะเมีย ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรีเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 344 คน ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รับจ้างทั่วไป ค้าขาย โดยมีความมุ่งหวังให้ผู้เรียนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ และตัวผู้เรียนเองมีความปรารถนาที่จะเรียนในระดับที่สูงขึ้น เป็นข้อมูลพื้นฐานนำเรียนให้ท่านคณะกรรมการรับทราบครับ ขอน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 เราขอฝากเด็กด้วยนะ ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี มาเป็นแรงบันดาลใจในการจัดการศึกษาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีสมรรถนะ ทักษะรอบด้าน เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข กระผมรับผิดชอบสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเฉพาะกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่ต้องเข้ารับการทดสอบระดับชาติ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และสะท้อนให้เห็นถึงสภาพปัญหาที่ต้องการแก้ไขและพัฒนา จากการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยการวิเคราะห์ตัวชี้วัด การสะท้อนปัญหา หาแนวทางและแก้ปัญหา พัฒนาคุณภาพผู้เรียนร่วมกัน พบว่านักเรียนขาดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ กระผมจึงได้ศึกษาหาแนวทางพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีทักษะสมรรถนะ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด โดยศึกษางานวิจัย ผลงานทางวิชาการ บทความต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ โดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบช่วยกันคิดช่วยกันเรียน หรือ TAI นำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยในการจัดการเรียนรู้ พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ใช้ทักษะกระบวนการกลุ่ม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีสื่อ และนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วย เช่น Google Sites เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาและพัฒนาด้วยตนเอง เกิดทักษะรอบด้าน เต็มตามศักยภาพของผู้เรียน สิ่งที่มุ่งหวังของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ ผ่านการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ โดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบช่วยกันคิดช่วยกันเรียน หรือ TAI นำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยในการจัดการเรียนรู้ สุดท้ายนี้กระผมขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่เข้าร่วมประเมินคลิปการสอนของกระผม หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคณะกรรมการในการประเมินคลิปการสอนของกระผมในลำดับต่อไป ขอขอบพระคุณครับ